มากินตำยำ
นัดเลยวันที่14
แบบเลิศ
วันที่14นะคะ
PU
พียูแน่นอน
แล้วหน้าเหมือนกันไหมคะ แล้วหน้าเหมือนกันไหมคะสี่คน
ได้ใส่แอปบ่นี่
โบและน้อง
เอาของจริงเตี่ย คือผ้ากันสวยแต่สะ
เป็นคนงาม
น้อง
ใส่ละเนาะ
<laughs> เอา
เอาออกก็ได้นี่เอา
ดีบอยา
บ่ต้องเอาออกดอก
ดีเธอแต่งหน้าคนเดียวไงฉันไม่ได้แต่ง
ไม่ต้องเอาออกค่ะไม่รอด
อุ๊ยก็สวยอยู่นะแม่
มีแต่แม่ละบ่รอด
เอา บ่ต้องเอาออกบ่ต้องเอาออก
เข้าออกนี่จะไม่เข้ากล้องด้วยนะ
นั่น นครศรีธรรมราชไปแสดงว่าเขาตกทั่วประเทศ
อย่าเทแม่เด้อ
สิเทน้องให้บอกนะสิเทแม่ให้บอกแน่มันว่า เขากระเตือนแล้วเด้ว่า
อุ๊ยอะไรร้องเพลงอะไรเนี่ยเลื่อนขึ้นไปดิ
เดี๋ยวรอลูกเขยใหญ่ค่ะตอนนี้กำลังเดินทางมาเขาติดฝน เอาเพลงเย็นๆสบายๆก็เหมือนอุ้มฮักอะไปเย็นๆแบบเอากีตาร์ไหม อุ้ยอยากมีคนดีดกีตาร์บ่ โทร
PU
พ่อดีดให้ก็ได้ดอกทุกเที่ยกับพ่อนั่นละดีด
QR
อ๋อว่าสิบ่ม่วน
พ่อเขาดีดบ่ม่วนปานใดเขาก็ม่วนดอกก็ยิ้มว่าซั่น
คนไหนยูมิคนไหนยูฟ่าคน
ที่เยี่ยมนะเขาดีดผิด
หนูขายกาแฟด้วยลูกว่าซั่น
นี้ยูมิคนนี้ยูฟ่า
ขายอยู่ค่ะขายอยู่กาแฟก็ขายค่ะ
ฝากด้วยนะคะ อุ้มรักคาปูชิโน่นะคะ
เพิ่งกินไปค่ะกินแล้วอ่านหนังสือไม่ง่วงเลยค่ะ
โปรโมชั่นเดี๋ยว เข้าไปดูที่หน้าเพจนะคะ
สวัสดี 1,900 ท่านค่ะป้าจะ 2,000 แล้วขอใจขอจอให้หน่อยนะคะ
สวัสดี
เลิศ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 มาแต่ไหนกันบ้างคะทุกคนพิมพ์มาคุยกัน
ยูฟ่าเต็มกล้องเลยทำไมยูฟ่ากุยจัง
พี่พี่พิมพ์มาคุยกันค่ะ สั่งแล้วค่ะ 12ห่อขอบคุณมากค่ะ เลิศมารีวิวให้ด้วยนะคะกินแล้วเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้โปรโมชั่นยังมีอยู่คือเก่าเลยค่ะโปรโมชั่นยังเหมือนเดิมรีบๆสั่งนะคะ
อ่านคือมัน
สวัสดีขอบคุณนะคะพี่แตงไทย
ขอนแก่นจ้า ดู MV แล้วน่ารักทั้งคู่ขอบคุณค่ะ อยากเห็นถ่ายคลิปกับหวานใจบ่อยๆแหม
ดี ดีเห็นอีบอยมันแต่งรูปอันนั้นบ่สานฝันอันนั้น
เออหัวค่ะ กาแฟอร่อยมากนั่นเห็นไหมทุกคนกินแล้วต้องติดใจนะคะ ยังไงต้องลองต้องลอง
กินแล้วรูปร่างดีด้วยนะคะ
แม่ลองแล้วแซ่บ
เพชรบูรณ์รักของแม่แม่พี่บอยบางนาค่ะ สั่งมาแล้วเพิ่งถึงวันนี้ ฝากรีวิวด้วยนะคะ ปากช่องจ้าฝนตกกันไหมคะทุกคนฝนตกไหมคะ อุบลจ้า บางนาน้อยคือตะยานแท้
ไผ่ละ
บักฟาน
จะไปดูวันนี้งานยกเลิกเลยหมูเจอกันใหม่ค่ะ สมุทรปราการน้ำท่วมโอ้ภูเก็ตค่ะ
แต่งหน้าใดๆคือแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วพอดี
อุบลจ้า ดาวคะนอง ฝนตกค่ะ
โอ้น้องฟ้ายืนน้องฟ้ายันตก
สวัสดีพี่โอปอคิดถึงมากแม่
น้องยันโตกิ
PPU อุ้มฮัก PU ขอบคุณค่ะนครพนมจ้าพิจิตรจ้าอุบลจ้าโคราชจ้าเสริงสาง วังน้ำเขียวจ้า PU น่ารักขอบคุณค่ะปทุมจ้าสมุทรปราการ
อีเฟอร์ทำยำอีกแล้วเหรอเหมือนตอนเขาใหญ่ใช่ปะ
บ้านพี่ไม่ตกจ้าเพชรบูรณ์ กาฬสินธุ์ฝนตกชลบุรียังตกบ่หยุดเลย
วายเสื้อฉัน ขนอีมีเต็มเลย
ฉะเชิงเทรากำแพงเพชร
แม่แม่อย่าทิ้งลูกๆนะคะวันนี้
สกลนครอุดรจ้าสุรินทร์
ฝนตกแล้วโดนเทแล้วแต่ว่า
ลำลูกกา
กาแฟอุ้มรักจ้างต่อนะคะจ้างไลฟ์ต่อ
นครนายกโคราชปทุม บ้านแท่นชัยภูมิ
ค่ะ บอกโปรโมชั่นกาแฟให้หน่อยหนู
มุกดาหารแพร่ นครปฐมจ้า
บอกเขาเข้าไปในแอปไอ้นี่นะ ไอ้
มันเว้าหลายบ่ได้ดิเหลียวมันสิปิดช่องกีนี่
เอาแล้วทำยังไงถ้าจะเวลาจะไลฟ์ไปเนี้ย
จากมันต้องปักตะกร้าให้ได้ก่อนอ่ะ
แม่มัดบอกว่าไอ้ของอีหลาไม่ตะกร้าเหรอเดี๋ยว
กาแฟยังไงมันโชว์ได้ปะ
บ่มี ไม่ได้เพราะไม่ได้ปักตะกร้าในไลน์
วิธีปักตะกร้าทำยังไง
มันต้องไปผ่านการตรวจสอบอย่างต่างๆยากมาก
มันต้อง ถ้าใครอยากเห็นหน้าตากาแฟนะคะไปที่ YKK
เอาแล้ว YKK Thailand ยังปักได้เลย
YKK ไปที่ เพจ YKK Smile Group นะคะในเฟซนะคะ
ไม่ได้นะคะเดี๋ยวบินใช่เดี๋ยวมันบินค่ะทุกคน
หรือไม่ก็ไปเสิร์ชใน TikTok ก็ได้ค่ะมีช่องทาง YKK Smile Group นะคะ
ดีโทรนำแฟนดูหอดใส่แล้ว
พอเลยว่ามือเขาไล่มันต้องไล่แบบในเมื่อเขาปักตะกร้าช่องเขาก็ได้
ไม่มัน มีปะเนี่ย ขอกินหน่อย
เอาคือบ่กินอะ
หิว
ถ้ากินอันนี้ก่อน
หิวหิว
พ่อ
ระวัง
ห้ามขายของนะคะเดี๋ยวโดนปิดกั้นโดนปิดแล้วค่ะ
จริงเหรอ
เออ
ตอนไหน
ลงอะไรไม่เห็นคนไม่เห็นเลย
ฉันจะอ้วนไหมนะ
หรือตรงไหนในเพจข่อยปะเนี่ยเพจข่อยว่าเห็นคอมเมนต์มัน
อย่าพูดแอปอื่นอ๋อขอโทษค่ะ
เอาอย่างนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนกินข้าวเดี๋ยวเราไปไลฟ์ในเพจ ก็แล้วกันนะคะไปไลฟ์ในแอปฟ้า มันคอยสิอันนั้นได้
PUBB บอลบอลบอลใบ บอลใบวะ
BM ค่ะ
BM
กาแฟอร่อยมากค่ะเพิ่งกินวันนี้
แสดงว่ายอมรับนะเนี่ย BM มาสิ ไปกอดกันเมื่อนั่นเมื่อไปละอันเป็น อย่างก็ไปคาราโอเกะว่าในปักใหม่
น้องหมาทำอะไร
น้องหมาดำ ชิวาว่าค่ะใช่ค่ะชิวาว่าทั้งคู่เลยนะเห็นไหม
ที่ว่าของแท้ด้วยครับ ของแท้ปะผมของจริงผมของแท้
ยูมิกับยูฟา
อันนี้ยูฟ่าค่ะอันนี้ยูมิยูมิตัวเมียยูมิจะหน้างำๆหน่อยยูมิจะหน้าหัก
ใครแฟนใครนะยูฟ่าเป็นแฟนใคร เป็นแฟนไหมครับเป็นแฟนใครครับโอ้มาโอ้น้องฟ้าเป็นแฟนไผ่น้องฟ้าแฟนไผ่น้องฟ้าเป็นแฟนไผ่ลูกเป็นแฟนยูมีครับ ยูฟ้าอายุ1 ขวบอุ้ยที่ <laughs> ยูฟ้าอายุ 1 ขวบ
โทรศัพท์แม่มีแบตบ่
เป็นยัง
บ่ไปไล่ในแอปฟ้า
เอาของแม่ไรเหรอ
แม่นจังสิเว้าได้
ได้แป๊บนึง
ที่ฟิวเจอร์น่ารักมากขอบคุณค่ะ
ไล่เรียนไปก่อนก็ได้ไล่เรียนไปก่อนก็ได้บ่ทันได้บอกก็ได้ แต่นะครับอันนะครับเพื่อนนะครับ
แม่มาเบิ่งลูกไผ่ <laughs> วันนี้แต่งหน้าแล้วแต่งานยกเลิกค่ะ
ใดๆคือเราจะออกไปแล้ว
แม่นวัดเสาธงหินนี่แหละค่ะที่ยกเลิก
เมื่ออื่นนั่นที่พี่ลำไยเลย อาจจะประตก แต่ว่าเขาบอกว่าฝนเข้านะอาทิตย์นี้
สะอ่อนหุ่นแม่อุ้มเด
ลงไปหลายอยู่ค่ะ20 โลเลยค่ะจาก8เกือบ80เลยตอนนี้60 กิโล
FCPU ขอบคุณค่ะ
เพลงตำตุ้ยก็ขึ้นชาร์ตทุกชาร์ตเลยตอนนี้
ไปเชียงรายเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ขึ้นมาไต่มาแล้ว
ยม ยมยม
ฝนตกไหม
ไม่
แม่น้องยังสาวอยู่เลย เอา
ผู้สาวลูกสองค่ะอันนี้คนโต อันนี้คนเล็ก อันนี้คนอะไรนะคนเล็ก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  มีน้องออกมาเป็นชิวาว่าค่ะ
แม่อายุเท่าไหร่คะขออนุญาตถามค่ะ
47
โมยาฟ้าบอกเพื่อน
46ค่ะแม่อุ้มกินหมดไปกี่ซองคะ
โว้
ตัน
ตันยัง
1 ตันค่ะ
ประมาณ เดือนละ6 ซองอ่ะเดือนละ6 ห่อ
คนโตเหมือนเด็กเลยค่ะ
เอา
เดือนละ6 ห่อ
ไม่ได้เหมือนแค่หน้านะคะ ตรงนี้ก็เหมือนค่ะ
น่าจะประมาณเกือบ40 ห่อคนเดียวอ่ะ
ดี
อ๋ออย่าบอกอายุจ้าเดี๋ยวบินเอาบอกอายุกับบ่ได้บาน
แมน
30 หรือ35 ห่อนี่แหละประมาณนี้แหละคิดว่า
เอาดีคือเด็กอีหลีติเอา
ในนี้ก็เหมือน
จะทำงานแล้วนะคะ
ดี
ดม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 
ในนี้ก็เหมือนค่ะ
อะไรนะเม่นไหนตัวหล่อ ยุกีมักบอกเขาว่าตัวหล่อนี่แหละคือเพลงนี่แหละบอกดูรอลองดูลองฟังแน่เสียงสด
ดูไหทองคำอยู่ค่ะ นี่ก็จะเป็นไหทองคำคนต่อไป น้องปอป่านไหทองคำนะคะอย่าลืมติดตาม
ช่วยโอบอุ้มรักฉันไว้ทีได้โปรดดูแลมันให้ดีมอบใจทั้งดวงให้เธอทั้งใจก็อย่าให้มันแลกเป็นธุลี เจ็บเพราะเล่ห์ลมลวง หลงกลจนเสียทีรักมีค่าให้เขาครอบครองแต่ว่าเขากลับมองเป็นของ
เนี่ย
ยูฟ่าหนักกี่โลวะสัน
ฟรี เคยเจ็บจาก
โล
หู
โลโล8 ขีด
โลกับอีกเท่าไหร่นะ8ทำมือ
โล8ยูมีหนัก หนัก
น้องสาวเหรอคะบีต่อไปแล้วเนี่ย
ว่า
พี่ค่ะพี่สาว
เออเดี๋ยวบอกหม่อนลงไปรับ
พ่อ เอาหมอนลงไปครับพี่บอลนะ
อ้วนไปรับหน่อย อ้วนไปรับแฟนไป
ไปรับว่าที่
ห้ามพูดตัวเลขค่ะ
ไปรับว่าที่สามี บางคนก็ด่าข่อยได้บ่เนี่ยอยากให้ลูกมีหลายโอ้
โอ้แซ่บ
เป็นย้อนใจแต่ง
เป็นแต่มีละเนาะ ของมันดีเนาะ
เลยหาแข้งบ่ขา
ใครมีตอนนี้คือจะดีใจด้วยหมดเลยถ้ามีน่ะ
ยเพื่อใจ หมอพักให้ไป
มีหรือยังคะ
ไม่มีโสด
แม่ ผ่อนเสียงแน่
บอกกับพี่เฟิร์นว่าพี่เฟิร์นมีสามีหรือยังอ๋อง
เขาบอกว่ากินกาแฟลงไป3โล
แล้วอาย
2 ห่อ
เออใช่พี่หมอนผอมลงแล้ว
คือบ่เห็น ค่า
คือเรากินยังไงมันก็แบบ
ใจน้องคนนี้
มันพร้อมให้สองอัน
มันพัง บ่เหลือหยังแล้วอายจ้าเหลือเพียงน้ำตา ที่คอยปลอบใจ ห่างๆ
ชิมกุ้งได้ไหมอ่ะเฟิร์ส
ไม่ได้
อันนั้นเนี่ยผักขะแยงหอมผัก
ถึงย่อใหม่
คืออะไรไม่เหลือแค่นี้แหละ
ผ่อนพ่อผ่อนเสียงเราลงในแม่น่ะ
เอาเข้าบ้านได้ว่าอย่างบอกว่าผักขะแยงเนี่ย ผักขะแยงแท่งใจไหม
คุณพ่อขาคีย์การ์ดอยู่ไหน
ขอบคุณค่ะ
วิเศษแบบเฟิร์ส
FC เด้นี่
จะฟังเสียงใครดีนั่นล่ะ
เป็นนอน
อันมาขอเพลงเขาค่ะ
100,000แตกแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทั้ง 1,900 คนนะคะ
คนที่ขอดีแท้กีกสาวบางกรวย
คนโตชื่อใบหม่อนค่ะพี่ใบหม่อนค่ะ ได้ค่ะถ้าว่างเดี๋ยวไลฟ์บ่อยๆ น้องสปาย สาวบางกรวยลองจังไหนเนาะ
อันนี้ กลับอะไรบางกรวยเดี๋ยวมันดังน้ำอย่างเฟื่อน ของออนอรดี
เขาเอามาเล่น
โดนเลยในเพลงนี่
สาวน้ำพองห้องไห้ พรุ่งนี้ไม่มีงานค่ะเบอร์โทรเจ้าชู้ คู่จิ้นหรือคู่จริง แน่ ขอบคุณของขวัญค่ะ
ไม่บอกไปให้งง
ไม่บอกปล่อยให้งงค่ะ
ท้ายเพลง
อย่าบอกไผเด้อ เบอร์โทรอาย รับเฉพาะคนรู้ใจ เป็นคำอายที่วอนต่อ ละจังไม่รับคักน้อเปิดมือถือไผกะพอเบอร์โทรอายใจสู่คน สาวโทรหาอยู่จนจน สาวโทรหาอยู่จนจน
โหปวดสั้นมาก
ทำเป็นบน
ใช้กะละมังไหม
ว่างานละอาย ที่แท้เบอร์โทรคนหลายใจ ต่อเธอใด บอกเค
เขาจะต้องปูสาดนี่น้ำแข็งมาบ่เนี่ย
ย ว่าง
เขาปูสาดไรแท้
สวัสดีพี่เอค่ะ
เราจะต้องปูสาดไรแน่ๆเลย
เสียงใสว่าสันเป็นหวัด
ถ้าปวดหัวไป
บอ
ว้าวใช้วุ้นเส้นวุ้นเส้นของจริงเฟิร์สขึ้นนั่งหน่อยแต่
ผู้ชายคนแรก
เฟิร์สเสียนี่
ต้องห่างกันไกลหมดทั้งดวงใจน้องอยู่กับอาย
ร่อน
จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้างรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแร
โอ๊ย พ่อ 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 พ่อ
ก
พ่อ เอาหมามาให้เนี่ย
สวัสดีครับทุกคนครับพ่อดีครับ
สวัสดีครับเร็วออกถึงจะออก พ่อก็เลยบอกฟัง
มาแล้วมีคนมา
อะไรอยู่ใส
ยุผียุผี กำลังเย็ดกับข่าวกับป่านต้อนรับลูกเขยยัง
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับผม
จะได้เด้ลูกเขยหน่อยมาได้ไหม
คุณคอนเทนต์อีกแล้วนะ
ยังไงครับโอ้
นั่นมันเห็นขวดใส่อันนี้สัว
โอ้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 ใจเย็นๆใจเย็นๆว้า
คนดูในไลฟ์ 1,900
คุณมาใส่ถุง
ว สวัสดีครับผมสวัสดี
นายมา เห็น
อะไร
แม่แม่น้องยูกิและแม่แม่ด้อมทียูนะครับผมอ๋อ
มาถึงก็แบบถึงเนื้อ
มาถึงก็คอนเทนต์เลยนะครับ
ส
โดนเนื้อตุ้องตัวกันเลยเหรอเบิ้
ดๆ
ถูกครับผมยังไงครับผมน้องใบหม่อนฮะ
งเบิ้งจะไปด้วยสิปูสาด เปิด
เอาแม่แป๊บนึง
สู้ๆได้บ้าง
แม่ก็จะปูสาด
สิหาหมอลูกเขยใหญ่นางจะได้เด้ลูกเขยหน่อยไปได้มา
เอา พ่อครัว พ่อครัวหัวไข่
ยโสธรมังไฟโกบอก
ดูว่าเจอกันในไลฟ์สดฮะ
ยโส ธ
เห็นหมาได้มาสู
รบังไฟ โก
เออเขย่าพ่อน้ำ
เมืองแตงโม
เขย่าเขย่า
หวานอร่อย
เบิ้ง
เขย่าขาเอาติ
เบิ้ง
ละหวานควันงา
เดี๋ยวจะไล่พีอยู่เดี๋ยว
มเบิ่งเรียบร้อยพาคิดโก
บอลไปด้วยนะไป
วัน
ที่โด่ง
ทำนั่น
ไหนนะแม่
ดัง
น่ะ14
ละคิดถึงพี่ร้อยข้างเศร้าคำระกำจิตแรงผลิตข้าว
เมคาเดเมียมึงอะ ที่ฝากพี่นุ่นมา
ไม่แม่เฟิร์สซื้อมาเพราะว่าต้องกิน
หอมมะลิ น้องคิดถึง
มันฝากรถอันนี้รถแดนหน่อย
ไง
บ่ม
แม่ชิมีสิ
เว้น
ของเชียงราย
ตกตอนเย็นเฮาไปว่า
เพราะว่าเฟิร์สต้องกินวันละ 1 กรัม
ย ทาสพระอานนท์บนกับพี่
กินได้แต่กินนิดหน่อยเพราะว่านี่มันคิดเอง
ละชวนละน้องเบิงลำชี วายพระธาตุกองเขาน้อยยังจำได้
หมอแคนหมอแคน
นี่หมอนก็ไปยิบกินยังไงกับเมือ
จือบ่ลืมใจพา เสือ
พ่อไอ้แม่กับพ่อป้าลูกพ่อ
โอ้ยนะ
มันตามมาพี่กันนะ
โอ้ยน้อ
มาอย่างนี้เหรอ
นั่นนะ
มันกัดเขา
เอาโค้กเหรอเอาโค้กลงมา
รถกัดทุกเท่า
มันบอกมาเขาใส่ถุงเท้าถอดรถวัน
เอานี่มันช่วงไทยอินเหรอเนี่ยนี่ช่วงพักโฆษณานะ
มันในนั่นมันไลฟ์ตัวต่อ
มันอันนี้
เอาไปอันนี้เหรอ
อยู่น่ะ
บ่ไร
แล้วไปไลฟ์ในเพจก็ได้เดี๋ยวเพจแม่เอ้ยในแอปฟ้า
มันเอาเข้ามาได้ป่ะ โอเค
ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้
เอาแม่เป็นนางเอกพี่ห้องไห้
เอางานบางหน้าแม่นบ่
ห้องไห้เรียนน้ำตาเดี๋ยวนี้
บ่เคยอกหัก
หรือเอาอย่างน้อบังใจ
ขอโทษบ่เคยอกหัก
ถ้าบ่รู้ตนแฟน
ผู้ใดเคยอกหักก็เฮ็ดไปจ้า
คนงามบอกเคยอกหัก
อาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ เออเฮ็ดคือเฮ็ดคือ
เอาไปเอกวีเนาะ
ลูกปากปานนี่ละลูกอันนี้ละอีมีกินแล้วเต็มข้ออยู่เหมือน
สวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้ยูนานถึงห้องน้องยูเรียบร้อยแล้วนะฮะ
1,800 คน
โหสวัสดีครับผมเยอะมาก ด้วยพลัง FC น้องยูและด้อม
กินไม่ได้
PU ทุกคนนะครับผม้
เบ ย
นี่ยูนานได้รับอานิสงส์เนี่ย
เป็นยังไงเพลงมวนบา
เคยใหญ่
ยูนานได้รับอานิสงส์
เคยใหญ่ด้วยเนี่ย
เคยไงเอายูใส่ละอันคู่จิ้นโอ้
เชิญน้องพีพีหน่อย
คู่
ทำ
ว่ามันเก็บของ
จิ้นกำลังตำพริก
กับข้าว
บ่ให้นั่งเก็บของก่อน
เดี๋ยวอัน บอกยาเขามาเบิงบอกยาเขามาเบิงลูกพระเอกกับข้าวเป็นเร็วๆเร็วๆ
เอา
ป้าดครั้งแรกด้วยนี่
แม่ยาเล่น TikTok บ่เป็นแม่
เอากระแชร์ไปหน้าเฟซบุ๊ก
เราไปกินเลี้ยงอยู่งานบวชคุณตอนนี้
รอพี่พีว่าสั่นพี่พีว่ามันถึงงานอยู่บ่
น่าจะกำลังขึ้นคอนเสิร์ตอยู่มั้งครับ
เขายกเลิกเหมือนกันนะ
เอ้ายกเหมือนกันแล้วแม่
ยกเลิกกัน
ยกหนึ่งงานใช่ไหมแต่ว่าอีกหนึ่งงานก็อันนี้
ยก หนึ่งงาน
รอดูอยู่ว่าฝนจะตกไหม
สายตาพิฆาต
อะไรอ่ะ
อันนี้เคยประสานตา
สายตาพิฆาต
คืนนั้นไงฟ้ากระจ่าง
สายตาพิฆาต
ตาของนางและอายประสานเข้าดอกใสกัน
บอกว่าอะไร บอกว่าอะไร
สายตาพิฆาต สายตาพิฆาต
ตั้งแต่นั้น มันปวนปันในอุรา ถึงแม้นอนหลับตายังเกี่ยวฝันถึงอาย มี ความหมายในตาเจ้า
มีมะละกอไหมอ่ะ
คืนที่เฮา มองกันเป็นสวรรค์บ่หูสูง
แม่มีบักฮุงบอก
จากลักหลอกหรือลวงนำมาทวงอยู่สุมือ
ไม่อะไรอ่ะเปิดนี่ไง
หรอ
คือตา อายสองบ่บา
มันเอาออกบ่ได้
ตัดไม่ได้อะ
นี่น้อ
ปาดล่ำขาดครับ
เสียงอะขาดออกขาดออกเลย
ปาดขาดครับขาดครับ
เขา ปกติมันมีแนวอันทุบมันแบบ
เลี้ยงไหนแม่
2,000ไป
ไม่มันเขาทุบมาแล้วแต่ว่ามัน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ปา
มีแนว
ด
เลี้ยงมัน
ขอใจขอจอครับทุกคนครับขอใจขอจอครับผม
สีมาหัก สีมาหักยังตอนนี้
สีมา
ลบเบอร์ลบใจกันนะ
อัน
นี่ไง
หัวน้องนั้นหักอายหลา
อันนี้ไง
แต่
ยอายก็แห้งทำลายหัวใจ
ดีใจมาก
ที่น้องให้ จนว่าเจ็บ
ที่มีกรอบเนี่ย
อายค่อยๆห่างเหินน้องได้พอเผชิญกับความเหงา อายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเขา
นี่อร่อยอ่ะ
มือนี้มือนี้ มือนี้
<laughs> มือนี้
มือนี้
มือนี้ <laughs> เอาใหม่หลบเสียง
เพลง
มือนี้สิขอคืนดี
โอกาสไม่ได้
ดวงใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ
ป้าช่วงเม็ดเล่บ่ดิ
เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ
โอ้ ช่วงเม็ดเล่นะเนี่ย ได้ซับนี่
เมียเก่า
เมียเก่าคนนี้ เอา
มันคืนวางได้ก่อน
เออเมีย
หากว่าไอ
หากว่าไอได้ฟังเพลงนี้
หากว่าอายได้ฟังเพลงนี้หากว่าอายยังมีชีวิตอยู่อยากให้อายได้ฮับได้หู น้องยังห่วงหากินบ่ได้วันอายจากไป น้ำตาไหลยามคิดพอ นาได้แต่ถามกับสายลมว่า อายไปอยู่ไส
อยู่สุรินทร
ยีล้ำก่อนฟังแน่เย็ดล้ำก่อนแม่หอมจันทร์
์ เอา
ล่ำก่อน
นะก่อนแม่ก่อนไม่แม่หอมจันทร์ ดาวดวงเด่นยูกิดาวดวงเด่น
อ่าจำได้จำก่อนได้บ่ล่ะ
เอา
มันหลายหลาย
เอา มันหลายล่ำโพดอะแม่
มันหลายล่ำค่ะ
มันหลายก่อนโพด
แม่หอมจันทร์มาให้ฟัง
โอละนอ
เอามือเป็นหยังนี่มือ
มีแคนไหม
แม่บ่มีแค้นแต่ว่ามือมาแล้ว
แคนอยู่ในห้อง
มือ
เดี๋ยวขออีดานี่
แล้วว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนาไตยังธรรมรัตนาไตยังสังฆรัตนาไตยัง
พอยัง
แล้วว่าสาธุเด้อพระกุกุสันโทโกนาคมโนกัสสโปโคตโม คุณพระศรีอริยเมตไตโย ล้วนแต่นอพุทโธคุณแก้วสามประการ แล้วว่าสาธุเด้อพระคุณศีลคุณทานคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกจงมาบังจงมากัง มาเลื่อม สาวนาง ไว้
นี่
โอละนอ นวลนวล
เออมวนเนาะพ่อก่อน
เอ
เขาปาก่น้ำเป๊ะๆเลยอ่ะ
ย
เออเขาเสียงเขาเสียงเขาลองเสียง
อีหยังก็เฮือตอนคืนแม่
ก่อน
ละแม่นว่าเอา
บ่แม่น
เบาไป
อย่างของอาจารย์ทำ
มีลืมก่อนลำ
อ่า มันหลายก่อนโพด
พ่อ
ไม่ว่ารู้แล้ว
มันอยู่ในแคทอีหล่ะ
เออ
ตอนล้ำ
บ่ฮู้แล้วเพราะว่าบ่ได้อันจำนำ
มันสูงมีกันเลย ของพี่เฟิร์สที่เบิร์ด
เอาคิดก่อนได้ห้องก่อนตอนนี้
อย่าฝ่าออก แป๊บหนึ่ง ยังบ่ออกเนาะโอเค แล้ว มาแล้ว มา บอหนูไปหาเนื้อก่อนล่ำ
อ่ะ
เอาละฮะนี่จังวาสาทุเด้อขาขอย่อมือน้อมถนอมก่อนกวยกาวมาเด้อคุณเดยบุญให้น้ำจองหน้าวสู้ข้าผู้สิลำบ่มีเสียง อ้าว
เสียงหาย
เฮ็ดจังไดบัดนี้ เด้อเด้อ มายังคะทุกคน
เออ
ฮัลโหล
เริ่มไหม
ฮัลโหล